สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพี่น้อง <laughs> ไป ไปช็อปไปช็อป ใช่ละเมลานีจ้าเอเมลานี <laughs> กุ๊กกูสลูก อืม ไปช็อปพี่น้องไปช็อป หนาวหนาวบงบรรยากาศพี่น้อง สิไปเสื่อน สิไปหาซื้อของขวัญคริสต์มาสพี่น้อง อืม เอาหมวกออกก่อน <laughs> ที่ไหนเลยไปหาของขวัญคริสต์มาส อากาศรู้สึกว่าอากาศนะจะมืดครึ้มนะพี่น้องครึ้มเลยอากาศครึ้มครึ้ม เบิ่งเบิ่งบรรยากาศ ฝนตกจ้ะพี่น้องจ้า ฝนตกมืดครึ้ม หิมะตกแล้วฝนก็ตกตามพี่น้องหิมะเลยละลายหมดเลย อันนี้พี่หานพี่หานไม่ได้ภาพข่อยมีแห้งแล้วพี่หานพาข่อยไปช็อปแล้วพี่หาน พี่หานพาไปช็อป ป่ะพี่น้อง ไปหาเบิ่งน้ำกันสิได้หยัง ตะหักว่าพี่น้องเป็ดสิกาหน้าลูก
Non, c'est pingouin. C'est pingouin, pas canard.
<laughs> นกเพนกวินพี่น้อง
Pourquoi des canards à Noël?
บ่แม่นเป็ด <laughs> บ่ชู้เด้อกานา <laughs> บ่แม่นเป็ดแต่อยากลาบเนาะโอ้เพนกวินพะนะพี่น้องตะหักว่า ตะหัก อืมไอ้โตมีหยัง ตะหักตะหัก พี่น้อง
six euros ou deux euros? On a
โอ้ บางพี่น้องช็อกโกแลตนะ ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
Tu prends lequel? Ah mais filme, le, euh, filme. Faut, faudra pas que tu le publies avant que euh, Narata ait truc cadeau là.
Ah non non, il y a partout et c'est pas chérie ไป เอา
Mais il m'entend, sérieux.
โอ้ยงาม ไปเอาลูกไปเอา เอาได้ก็เอา นี่พี่น้องช็อกโกแลต ช็อกโกแลตสำหรับคริสต์มาสมื้อนี้มาห้างอูชองเพื่อนลาตีมาห้างอูชอง คุณอะ มาเด้อผู้ใดกินช็อกโกแลตพี่น้อง ข่อยบ่กิน ข่อยแค้นกินจำจุแซ่บกว่า อืม จะหักว่าพี่น้องบูนบูน ยังสีชุลีเมลานี เมลานี จะหัก มีให้เลือกพี่น้อง มีให้เลือกมีให้เลือก อันนี้มีแล้วนี่ โอ้คอรอแค่แหละ เออจะหักแท้จะเอะ จะเอะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปพ่อใหญ่กันพ่อใหญ่เส้นตะขอด
Ouais, il coûte cher le Père Noël, hein.
เอ้ยพ่อใหญ่ เส้นตะขอด
cent soixante euros.
เท่าไหร่พ่อใหญ่นี่
cent soixante euros.
ลอยกว่าพ่อใหญ่นี่ อู้ตะหักพี่น้อง สวยงามอืม อันนี้บ้าน เขาจัดเนาะ อุ้ยตาหัก นี่ก็ตาหัก โอ้ยสำหรับวันนั้นพี่น้องสำหรับเดม ตกแต่งคริสต์มาสเนาะตกแต่งโนเอลพ่อใหญ่แปรโนเอล คริสต์มาสอู้นี่สวย เขาจะจัดแบบนี้แหละ เอามาพี่น้องเบิ่งน้องกันพี่น้องจ๋า งามดี พี่น้องมาเบิ่งกวางกวางกับหมูป่า <laughs> กวางกับหมูป่าอยู่ป่าซาปังโนอยู่ป่าป่าสนโอ้หมูป่าตัวบางไงเอาไปลาบ วันนี้พี่น้องตาฮักตาฮักเขาก็เฮ็ดดีแท้ อันนี้หมูป่าอุ้ยลูกหมูป่าก็มี <laughs> ตาฮักดี เอามีหอดกระรอก มีหอดกระรอกกระแตอืม กระรอกจ้าเอะ โอ้กระต่ายก็มีโอ้อันนี้ลูกหมูป่า Petit sanglier อันนี้กระต่ายกระต่ายหูตก โอ้เนี่ยหมาจิ้งจอกเด้พี่น้องโอ้ยตาฮักนี่อันนี้ <laughs> อันนี้กระรอก อันนี้กระแตโอ้เฮ็ดดีแท้ เกลือซีโบของปลอมเด้อพี่น้องของปลอม ว่ามันของแท้ของปลอมหมด ตาฮักดี <laughs> พี่น้องเบิ่งข้าวเหนียวข้าวเหนียวห้ากิโลสิบสี่ยูโรเก้าสิบเจ็ดพี่น้อง บ้านเฮาโลละห้าบาทพวกเจ้าคิดเบิ่งมาส่งนอกมันบ่เป็นราคานั่นเด้ อืมอันนี้มันว่าเขาอันนี้มาจากประเทศกัมพูชา เอ่ออันนี้บ่พอครึ่งโล พี่น้องเกือบสามยูโรอ่ะ ห้าสามเจ็ดสี่สามสิบสอง สี่ร้อยกรัม สี่ร้อยกรัมเท่าไหร่ร้อยยี่สิบบาทจ้ะ อ่ะบ่เกี่ยวเบิ่งดู มาถือแต่อยู่บ้านเฮาซื่อๆมาหาของไทยพี่น้อง <laughs> มาหาของไทยอยู่ห้าง ได้น้ำปลาแล้ว อันนี้กะทิ กะทิสด อืมไปหาซีนบัดนี้มา เอาทางครัวเฉย อ่ะ มากระทบโลกพี่น้อง หนึ่งยูโรสามสิบหน่วยหนึ่ง เอา
Faut, pe- faut peser?
มา no เชอรี่อันอัน ของตัวเมื่อนั้นราคาอืม
Ah oui, ah,
อยู่พังทั่วโอกาสค่ะและเท่าพังกัด
ouais, ok.
ไว้พังกัดค่ะ ฮะ สี่หน่วย Les kakis combien ลูก On prend un paquet ouais on prend un paquet.
Un euro quarante-neuf. On prend lequel?
อืมหมากลูกพลับพี่น้อง On prend un un deux ouais paquet. อันนี้หมากม่วง หน้าผลไม้พี่น้องหมากกากีอ่า ก็สิโบสลูก Tu veux un grenade ลูก มีทับมีทับทิมพร้อมพี่น้องอ่าพี่น้องหมากทับทิม หมากทับทิม สองหน่วยหนึ่งยูโรแมน เอาเลยซักลูก มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาซื้อหมากทับทิม Tu veux des pommes ลูก อู้ผลไม้หลาย ช่วงนี้พี่น้อง ผลไม้มาจากประเทศเอ่อ อ๋อเอสปายอ่ะ จ้ะ โอ้ยได้บ่เมลานีมาชอบพี่น้องมาชอบกับเมลานี สวยสวยพี่น้องจ๋าบางนี่ มาหาเสือของขวัญอ่ะลูกใครล่ะ กระโปรงเป็นกระโปรง อ่ะปะ ไปหาช็อป